การทำ SMILE เจ็บหรือเปล่า วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟัง คนที่กลัวการทำก็จะได้คลายความกลัวนะคะ การทำ ReLEx SMILE นั้นเราจะไม่รู้สึกเจ็บ เหตุผลก็คือว่าระหว่างที่เราใช้เลเซอร์ทำ SMILE เลเซอร์นั้นชื่อ femtosecond laser มันจะประกอบด้วย สอง ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกก็คือว่าสร้าง lenticule และขั้นตอนที่ สอง ก็คือเอา lenticule ออกมานะคะ สิ่งที่จะสัมผัสที่ตาจะมีตอนที่สร้าง lenticule ก็คือลักษณะคล้ายๆกับ Contact Lens แตะบนตานะคะแล้วก็แตะอยู่ประมาณครึ่งนาที เราจะต้องลืมตาสองข้าง มีการสัมผัสของ Contact Lens บนตาประมาณ สามสิบ วินาที ลืมตาไว้เท่านั้นเองนะ ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ เราก็จะผ่านขั้นตอนที่ หนึ่ง ของการมีการสัมผัสบนตาซึ่งไม่เจ็บเลยนะคะ และขั้นตอนที่ สอง คือการคีบเอา lenticule ออกจากแผล สอง มิลลิเมตร ซึ่งในตอนนี้ถามว่าทำอย่างไรจะไม่รู้สึกเจ็บ เครื่องมือแตะที่ตาก็จริง แต่เรามียาชาให้ เมื่อเรามียาชาหยอดแล้วนะคะ หยอดเพียงพอ เราจะรู้สึกแค่มีอะไรสัมผัส แต่ว่าความเจ็บนั้นไม่มีนะ และวิธีการก็คือว่าให้ลืมตาสองข้าง แล้วจ้องไฟสีขาวไว้ นี่คือเราจะทำยังไงจะทำให้ไม่เจ็บใน SMILE ใน Femto ก็เช่นกัน จะยิ่งง่ายขึ้นไปอีก เพราะว่า Femto นั้นประกอบด้วย สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเปิด flap หรือเปิดฝากระจกตา อันนี้ก็ทำเหมือนกับตอนที่สร้าง lenticule เลย ก็คือลืมตาสองข้างแล้วมองไฟสีเขียว ซึ่งในที่นี้ก็จะมีสัมผัสของ Contact Lens บนตาเบาๆ แต่อันนี้แค่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม วินาทีเท่านั้น พอ step ที่ สอง ก็คือเจียระไนด้วย Excimer Laser ตอนนี้จะเป็นเหมือนเม็ดฝนเลเซอร์เย็นที่โปรยลงมาบนตา ไม่มีความเจ็บแต่อย่างไรเลยนะคะอ้าวแล้ว เลสิก SBK ล่ะ ความรู้สึกของ เลสิก SBK คนไข้จะไม่ได้บอกว่าเจ็บ แต่จะบอกว่ารู้สึกเหมือนกับมีความสั่น ด้วยเครื่องมือนั้นเนี่ยเป็นมอเตอร์และมีการสั่นเกิดขึ้นประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม วินาที เราลืมตาสองข้างจ้องไฟสีเขียวไว้ แต่เมื่อไฟเขียวหายไปตอนนี้ห้ามตกใจ แค่ สิบเอ็ด วินาทีจะผ่านไปไวมาก ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว พอ step ที่ สอง ยิงเลเซอร์ ก็จะยิ่งไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะเลเซอร์เป็นเลเซอร์เย็นเหมือนเม็ดฝนโปรยลงมาเช่นกัน Trans PRK ยิ่งไม่รู้สึกใหญ่เลย เพราะไม่มีเครื่องมืออะไรสัมผัสตา เป็นเลเซอร์โปรยบนตาตั้งแต่ชั้นแรกคือการขูดชั้น epithelium และตอนเลเซอร์ เพราะฉะนั้นการทำเลสิก การทำ PRK การทำ FemtoLASIK และ ReLEx SMILE จึงไม่ทำให้เกิดความเจ็บปวดแต่อย่างไร ไม่ต้องกลัวกันนะคะพวกเรา